ตอนนี้ก็ปลาเงียบทั้งบ่อนะครับผมทำการเดินขอบบ่อนะ โดยการใช้คันระยะหกสามนะครับ โยนไปสุดสายนะขอบบ่อนะแล้วก็ยกปลายคันเบ็ดนะครับเพื่อให้ทุ่นมันพาขนมปังนะเดินเลาะขอบนะ ถ้ามีตัวปลาเนี่ยปลาจะเข้ามาดูดนะตัวทุ่นก็จะมีอาการตอกๆนะให้เราวางคันเบ็ด รอจมแล้วก็วัดสวนได้เลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคในการ หาตัวปลาขอบบ่อนะเพื่อนๆ
สองนาทีสุดท้ายของชั่วโมงที่ห้านะครับ
หาตัวปลาขอบบ่อครับ ถ้าตัวทุ่นมีอาการนะแสดงว่า อ่าอยู่ใกล้กับปลานะ ตัวเหยื่อผมใช้เป็นชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับ นะฉีดด้วยหัวเชื้อเขียวน้ำเมฆนะแล้วก็ โยนสุดสายนะครับแล้วก็เดินขอบนะ เพื่อหาตัวปลาขอบบ่อนะ ถ้ามีตัวทุ่นจะมีอาการนะตอกตอก ตอกตอกปุ๊บก็วางคันนะ ทุ่นจมก็วัดสวนได้เลยนะลักษณะเป็นประมาณแบบนี้ฮะในการเดินหาขอบบ่อนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องของการหาตัวปลานะ
ทีมมนุษย์นะครับเสิร์ฟฝั่งรับหัวมุมบ่อฝั่งขวามือกรรมการ
ก็สามารถเดินได้นะครับ
หนึ่งนาทีไม่เตะ
คล้ายๆหยอดหลุมนะแต่ก็ไม่ใช่หยอดหลุมนะครับว่าเรายกเหยื่อจากพื้นประมาณคืบหนึ่งนะประมาณคืบหนึ่ง เดินหาปลานะ เดินหาปลาขอบบ่อนะ
ห้าสิบวิ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอปลาละเจอปลาละ บอกแล้วว่าเข้าทางกันแล้วกันด้านหน้า บอกแล้ว บอกแล้วว่าจะไม่ได้หาปลา ตัวทีเนอะไปไหนตัวทีตัวทีไปละไปละยกยกยกกำยกกำยกกำ
ใช่ของผม
นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ใหญ่เนอะนวลจันทร์ใหญ่เนอะขอโทษที
บอกนะครับตัวนี้เป็นปลานวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ใหญ่นะครับ
โอ้ตะเพียนใหญ่ไอ้ ตะเพียนตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
เปล่านะครับเมื่อกี้บอกกรรมการว่าเป็นปลานวลจันทร์
เบาไซส์สองอ่ะ
กี้บอกกรรมการนวลจันทร์ว่าเราเดียวเป็นปลาเพี้ยน
ตะเพียนใหญ่มันไซส์สองไงมันใหญ่
ปลาป่าตะเพียนตัวเดียวเนี่ย
เอาแล้วเพื่อนๆภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วครับเจอปลาตะเพียนยักษ์นะตัวเนี้ย น่าไซส์สองน่าจะมีนะ โอ้โลกว่านะ โลกว่าครับโลกว่า ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่สั่นสะเทือนแน่นอนครับ ปลาใหญ่สั่นสะเทือนครับแน่นอนครับตัวนี้ครับไซส์น่าจะสองโลมีแน่นอนครับตะเพียนนะ เอาละครับภารกิจวันนี้นะครับสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆตะเพียนไซส์ยักษ์นะ อ้าวเพื่อนๆ ภารกิจวันนี้ฮะตะเพียนไซส์โลสี่นะตะเพียนไซส์ยักษ์นะหาได้แล้วนะครับเหลือปลานิลนะไซส์สองโลนะยังไม่เจอแล้วปลานิล ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นหนึ่ง เป้าหมายนะครับ